อย่าจีบฝรั่ง ถ้าคุณยังไม่รู้ สาม สิ่งนี้ สวัสดีค่ะทุกคน คุณอยู่กับครูแซมมี่ เออร์นันเดส ที่บาร์เซโลนา สเปน วันนี้นะคะครูแซมมี่จะมาแชร์ สาม สิ่งที่คุณต้องรู้นะ ถ้าคุณจะจีบชาวต่างชาติเป็นแฟน สิ่งแรกข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องรู้ให้ชัดเลยว่าคุณอยากได้แบบไหน แบบไหนกันแน่ที่คุณต้องการ สมมติว่าคุณบอกว่าคุณอยากได้แฟนฝรั่ง แฟนฝรั่งนี่กว้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรป อเมริกา หรือว่าทวีปออสเตรเลียนะคะ มีทั้งสามทวีปเนี่ยที่เป็นฝรั่งเป็นชาวตะวันตก แล้วทวีปไหนล่ะ ชาติไหนล่ะที่คุณต้องการ character เป็นแบบไหนที่คุณอยากได้ คุณสมบัติอะไรบ้างที่เขาจะต้องมีและเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ ยิ่งคุณชี้เฉพาะลงลึกเท่าไหร่นะคะ โอกาสที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันจะมีมากเท่านั้น และข้อที่สองนะคะ คุณจะต้องศึกษาลงลึกถึง mindset ของคนชาตินั้นๆที่คุณต้องการ นี่แหละทำไมตอนแรกครูแซมมี่ถึงได้บอกไงว่าคุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณอยากได้แบบไหน เพราะไม่งั้นพอคุณมาข้อสองเนี่ย การศึกษาลงลึกเนี่ย ยิ่งคุณอยากได้กว้างเนี่ย คุณจะลงลึกได้ไม่ลึกจริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณตีสโคปให้มันแคบลงมานะ คุณจะศึกษาลงลึกได้จริงๆ แล้วคุณจำเป็นด้วยที่จะต้องศึกษาอย่างลงลึก เพราะภาษาและวัฒนธรรม มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยากมากๆในการเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษา คุณต้องเข้าใจ mindset ของเขานะคะ ว่าเขาคิดยังไง คิดในแบบไหน และอะไรเป็นอิทธิพลทำให้เขาคิดแบบนั้น เวลาที่คุณบอกเพื่อนว่าคุณอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ย คุณกำลังบอกเป็นนัยยะกับเพื่อนๆคุณว่าฉันกำลังจะเข้าป่าไปจับเสือ ฉันกำลังจะเล่นเกมใหญ่ และถ้าคุณไปจับเสือโดยที่คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเสือเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสือมันคิดยังไง เสือคิดในแบบไหน เสือหน้าตาเป็นยังไง คุณไม่รู้อะไรเลยนะคะ เท่ากับว่าเกมนี้คุณมีความเสี่ยงสูงละ และข้อที่สามข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญมาก การที่คุณจะดึงดูดคู่เนี่ยนะ คุณไม่ใช่คุณต้องการแล้วคุณจะดึงดูดได้ แต่คุณต้องเป็นสิ่งนั้นคุณจึงจะดึงดูดได้ เพราะฉะนั้นข้อสามนี้คือการเป็น mindset ชุดนั้นที่คุณศึกษามาจากข้อสอง คุณรู้แล้วว่าผู้ชายที่คุณต้องการเนี่ยเขามี mindset เป็นแบบนี้ ดังนั้นจงเป็น mindset ชุดนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้ชายที่คุณต้องการเนี่ยเขาเป็นนักวิ่ง mindset ของนักวิ่งเนี่ยเป็นไง mindset ของนักวิ่งก็จะคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวฉันจะต้องไปหาที่ซ้อมวิ่ง เพื่อที่จะแข่งไตรมาสหน้า ฉันจะต้องทำให้ได้ภายในเอ่อสามสิบนาทีสิบกิโลเมตรอะไรก็ว่าไปนะคะ เนี่ยเป็น mindset นักวิ่งพอคุณศึกษาลงลึกคุณรู้แล้วว่า mindset นักวิ่งเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคุณก็แค่เป็น mindset นั้นก็คือคุณก็ไปซ้อมวิ่ง และพอคุณไปซ้อมวิ่งคุณเลือกสถานที่ซ้อมวิ่งนะพอคุณไปถึงสถานที่ซ้อมวิ่งเนี่ย คุณจะเห็นนักวิ่งมากมาย รวมตัวกันตรงนั้นเต็มไปหมดนะคะให้คุณเลือกสรรเลยค่ะว่าคุณชอบแบบไหนนะคะให้คุณเข้าไปคลุกคลีกับเขาพูดคุยกับเขานะคะ บ่อยเข้าบ่อยเข้านะคะสุดท้ายคุณก็จะได้แฟนเป็นนักวิ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องเป็น mindset ชุดนั้น ให้ได้แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ สำหรับวันนี้นะก็มีเรื่องสั้นๆมาแชร์ประมาณนี้นะหวังว่าทุกคนจะชอบและถ้าคุณชอบนะก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็ฝากกดติดตามเพจครูแซมมี่เออร์นันเดสและจำไว้นะคะว่าอย่าแต่งงานเด็ดขาดถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ